สวัสดีครับ หนูปลาฟาร์มนะครับ วันนี้นะครับก็จะมาแบ่งปันประสบการณ์นะครับ เกี่ยวกับเรื่องการเลี้ยงหนูนานะครับ ว่าด้วยเรื่องของปัญหา การที่หนูมันเล่นน้ำนะครับ ปัญหานี้ที่ผมเจอนะครับ เจอจากการที่ผมใช้ หัวให้น้ำนะครับ หัวให้น้ำแบบนี้นะครับ เป็นหัวจุกให้น้ำหนู ของหมูนะครับ ซึ่งเราเอามาใช้กับหนูนานะครับ จุกให้น้ำรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะครับ มันจะมีหลากหลายรูปแบบนะครับ บางรุ่นนะครับ ก็จะเป็น ตูดตรงนี้ด้านหลังเนี่ยเป็นพลาสติกสีแดงนะครับ แล้วก็มีรูนะครับอยู่3ขนาดนะครับ บางรุ่นก็จะมีรูขนาดใหญ่รูเดียวนะครับ ซึ่งปัญหานี้เนี่ยครับผมเจอกับ รุ่นนี้นะครับ ปัญหาการที่หนูเล่นน้ำเนี่ยเจอกับรุ่นนี้นะครับ ก็คือมีรูใหญ่ขนาดเดียวนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาแก้ปัญหากันครับ ตามวิธีการของผมนะตามมาดูกันเลยครับ ครับหลังจากที่เรา ถอดนะครับหัวจุกให้น้ำหมูนะครับ ออกมาจากบ่อเลี้ยงหนูแล้วนะครับ ก็แยกชิ้นส่วน แบบนี้นะชิ้นส่วนก็จะเป็น แบบนี้นะครับ นี่นะครับ ข้างในก็จะมี ลูกยาง นี่นะครับ ยาง ใส่เข้าไป ไม่มีปัญหาอะไรนะฮะนี่ ถ้าที่ใช้มานะ หัวจุกให้น้ำหมูแบบเนี้ยค่อนข้างทนครับเพราะมันขนาดใหญ่ เช็ดทำความสะอาดหน่อย ไหนๆก็ถอดแล้ว ปุ๊บอันนี้เป็นสปริงนะฮะ รูมันใหญ่นะครับรูมันใหญ่มากแล้วทีนี้ หนูบางตัวเนี่ยมันจะชอบเล่นน้ำชอบกดน้ำเล่นนะครับพอกดน้ำเล่นปุ๊บน้ำก็หมดเร็วนะครับ เราก็ต้องเติมน้ำบ่อยขึ้นบางทีวันต่อวันเลยนะครับทั้งที่น้ำก็ไม่น้อยนะสองถังนะครับ สองถัง ขนาด ปานกลางนะครับ นะครับ วิธีการของเรานะครับ ก็คือนี่นะครับดินน้ำมันนะครับดินน้ำมันนะครับ จะใช้ดินน้ำมันนะครับปิดตรงนี้นะครับปิดตรงนี้
เอาไปเล่น
อุดแล้วนะครับ อุดแล้ว อันนี้เราก็ใช้ วัสดุ นะครับวัสดุที่เป็น แท่งๆอย่างเงี้ยนะครับขนาดเล็กนะครับ เจาะเข้าไปนะครับเจาะทำรูให้มัน
นี่มันได้กี่ตัว
นี่นะครับ ได้รูขนาดนี้นะครับ พอละนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าน้ำมันจะไม่ไหลนะไหลแน่นอนนะครับเพราะว่า รูขนาดนี้ผมเคยทำนะครับ มันเป็นขนาดเดียวกับที่ มันมีอยู่ใน จุกให้น้ำอีกแบบหนึ่งนะครับที่เป็นตูดสีแดงนะครับ นะครับ ว่าน้ำไม่ไหลนะเพราะเราตั้งถังในระดับที่สูง กว่าพื้นดินนะครับน้ำก็จะไหลแรงอยู่แล้วนะครับ อันนี้เพียงแต่ว่าทำให้มันขนาด รูมันเล็กลงแค่นั้นเองนะ บีแบนนิดหน่อยแต่ง ได้นะครับ แค่นี้นะ เดี๋ยวเสร็จแล้วเราก็ไปประกอบนะครับ ประกอบกลับตามเดิม หลังจากที่ประกอบไปแล้วนะครับก็เดี๋ยวมาลองกดดู
ไหลปกติ
นะครับน้ำก็ไหลนะครับน้ำยังไหลนะครับนี่นะครับ แล้วก็ว่าไม่ใช่ไหลน้อย มากขนาดที่หนูมันจะกินไม่ได้นะ ไหลได้นะครับ ถังมันอยู่สูงนะครับน้ำก็แรงถึงรูเล็กก็แรงอยู่นะครับ พอถังพักน้ำนะสำรองน้ำนะ ไม่ได้ต่อเข้าระบบประปานะครับเราใช้วิธีเติมเองนะครับ หมดก็เติมนะครับ
มันใหญ่ไม่บอก
อันนี้เป็นอีกบ่อนะครับที่ เพิ่งซ่อมไปนะครับ บ่อนี้เนี่ยสำคัญนะครับเล่นน้ำปกติน้ำไหลแรงกว่านี้นะกดพุ่งพรวดกดพรวดเนี่ย
น้ำ
ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับจะได้ประโยชน์จากการชมคลิปนี้นะครับ เอาไว้เจอกันโอกาสหน้านะครับ ก่อนจากกันนะครับรบกวนท่านช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อ จะได้มีกำลังใจนะครับในการทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ